สวัสดีครับ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับซิงเกิลแรกของลิซ่าสาวไทยจากวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของเกาหลีใต้ blackpink สื่อแทบทุกสื่อต่างแสดงความยินดีในความสำเร็จของเด็กไทยวัย 24 ปีคนนี้อย่างล้นหลาม เพราะไม่เคยมีปรากฏการณ์ความสำเร็จในระดับโลกเช่นนี้มาก่อน และช่อง FaithThaiStory ก็ขออนุญาตเกาะกระแสนี้ไปด้วยนะครับ จากมิวสิกวิดีโอเปิดตัวเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2564 บน YouTube ผ่านไปเพียง 1 วัน มียอดเข้าชมมากกว่า 80 ล้านวิว และเป็นคลิปวิดีโอเพลงมาแรงอันดับหนึ่งของโลกในขณะนี้ คนไทยต่างจดจ่อดูมิวสิกวิดีโอนี้ และได้ปรากฏเห็นฉากที่แสดงความเป็นตัวของลิซ่านั่นก็คือ ปราสาทหินโบราณ รวมถึงเครื่องแต่งกายแบบไทย ประยุกต์เข้ากับมิวสิกวิดีโอได้อย่างลงตัว และแน่นอนครับ เมื่อมีผู้ที่ชื่นชม ก็ย่อมมีผู้วิจารณ์ จนเกิดกระแสดราม่าถึงความเหมาะสมต่างๆ นานา ซึ่งเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์ แต่กระแสชื่นชมในความสำเร็จนี้ และทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมีมากกว่า และผมก็ขอแสดงความยินดีในเรื่องนี้เช่นกันครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงฉากปราสาทหินโบราณในฉากมิวสิกวิดีโอนี้ นั่นก็คือปราสาทหินพนมรุ้ง ทำไมจึงเชื่อว่าฉากดังกล่าวมีแรงบันดาลใจมาจากปราสาทหินพนมรุ้ง ทั้งๆที่ปราสาทหินศิลปะขอมมีหลายแห่งในแถบอีสานใต้ เหตุผลง่ายๆก็คือลิซ่าเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด ธงประจำจังหวัด แม้กระทั่งสัญลักษณ์ของทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ใช้รูปปราสาทหินพนมรุ้งเป็นสัญลักษณ์ทั้งสิ้น จึงถือว่าปราสาทหินแห่งนี้เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของจังหวัดบุรีรัมย์และน่าจะแสดงถึงความเป็นตัวตนของลิซ่าที่ถ่ายทอดออกมาว่าไม่ลืมถิ่นกำเนิดของตัวเธอนั่นเอง แม้ฉากในมิวสิกวิดีโอเมื่อมองโดยละเอียดจะมีความแตกต่างในด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม จากรูปแบบความเป็นจริงของปราสาทหินพนมรุ้ง เพราะผู้ออกแบบไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ศิลป์จึงมีการออกแบบประยุกต์ให้เหมาะสม แต่โดยรวมเมื่อทุกคนได้ชมมิวสิกวิดีโอนี้กันแล้วก็นึกถึงปราสาทหินโดยทันที โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทั่วไป เช่นตัวผู้บรรยายเอง ซึ่งไม่มีความรู้ทางด้านศิลปกรรมของปราสาทหิน ก็ไม่ได้มองไปเป็นแบบอื่น ซึ่งถือได้ว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของทีมงานผู้ออกแบบ ปราสาทหินพนมรุ้งมาจากภาษาเขมรที่แปลว่าภูเขาใหญ่ ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว สูงประมาณ 200 เมตรจากพื้นราบ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู ลัทธิไศวนิกาย ที่นับถือพระศิวะเป็นเทพสูงสุด มีการบูรณะต่อเนื่องมาหลายสมัย ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 ถึง 17 และในพุทธศตวรรษที่ 18 พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม ได้หันมานับถือศาสนาพุทธแบบมหายาน จึงถูกปรับเป็นพุทธสถานในสมัยนั้น ปราสาทหินพนมรุ้งมีเส้นถนนทางเดินทอดไปสู่สะพานพญานาคซึ่งเปรียบเสมือนจุดเชื่อมต่อระหว่างดินแดนโลกมนุษย์และดินแดนแห่งสวรรค์ ประกอบไปด้วยอาคารและสิ่งปลูกสร้างต่างๆเรียงรายไปจนถึงองค์ปรางอันเปรียบเสมือนที่ประทับของพระศิวะ ในเรือนธาตุเรียกว่าห้องคันคฤหะเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพที่สำคัญที่สุดก็คือศิวลึงซึ่งแทนองค์พระศิวะเป็นที่น่าเสียดายว่าประติมากรรมชิ้นนี้ได้สูญหายไปเหลือเพียงแต่ท่อโสมสูตรคือร่องน้ำมนต์ที่ใช้รับน้ำสงจากการสักการะศิวลึงเท่านั้น โบราณวัตถุที่สำคัญและเคยเป็นข่าวใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์เป็นแผ่นหินอยู่เหนือกรอบประตูมณฑปด้านทิศตะวันออกของปรางประธานเป็นรูปพระนารายณ์บรรทมหรือนอนตะแคงขวาบนพญานาคซึ่งชิ้นโบราณวัตถุนี้แตกออกเป็น2ชิ้นถูกโจรกรรมไปราวปีพุทธศักราช 2504 ถึง 2508 ทางกรมศิลปากรได้ยึดคืนจากร้านขายของเก่าในกรุงเทพมหานครได้เพียงเศษชิ้นเล็กๆแต่ชิ้นใหญ่ถูกพบไปจัดแสดงที่สถาบันศิลปะชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกาโดยหม่อมเจ้าสุภัทรดิษฐ์ ดิศกุลไปพบเมื่อปีพุทธศักราช 2515 จึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบจากนั้นกรมศิลปากรได้ดำเนินเรื่องขอคืนทับหลังชิ้นนี้จากสหรัฐอเมริกาแต่ก็ติดปัญหามากมาย การเรียกร้องทวงคืนทับหลังนี้เป็นข่าวใหญ่และได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วประเทศจนเกิดกระแสวงคาราบาวซึ่งเป็นวงดนตรีเพื่อชีวิตที่มีชื่อเสียงได้แต่งเพลงทับหลังเพื่อเรียกร้องการทวงคืนทับหลังนี้อีกด้วยซึ่งในเนื้อหาเพลงมีวลีเด็ดก็คือเอาไมเคิลแจ็คสันคืนไปเอาพระนารายณ์คืนมา จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2531 รัฐบาลไทยจึงได้รับมอบคืนและนำมาติดตั้งไว้ยังจุดเดิมเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2531 จากหลักฐานการสร้างปราสาทพนมรุ้งที่สืบค้นจากศิลปกรรมและจากจารึกต่างๆที่นักวิชาการได้อ่านและแปลพอสรุปได้ความว่า ในพุทธศตวรรษที่ 15 ได้เริ่มสถาปนาเทวสถานถวายพระศิวะที่เขาพนมรุ้ง ต่อมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 5 พุทธศตวรรษที่ 16 ได้ทรงอุทิศที่ดินและค่าทาสถวายแด่เทวสถานพนมรุ้ง ในพุทธศตวรรษที่ 17 เจ้าชายนเรนทราทิตที่ปกครองดินแดนแถบนี้ซึ่งเป็นต้นตระกูลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 2 ผู้สร้างนครวัดได้สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นและได้ทรงบำเพ็ญพรตเป็นโยคีณปราสาทพนมรุ้งแห่งนี้ ปราสาทพนมรุ้งผ่านการบูรณะและมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2531 เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมและเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดบุรีรัมย์จนถึงทุกวันนี้